เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ เอ็ม จี ก็ได้วิดีโอเซตใหม่มาจากเมืองนอกเลยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นตัว Alphard รุ่นใหม่เนี่ยแบบเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยก็พยายามที่จะถ่ายกันมาให้แบบละเอียดที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด follow ไว้นะคะสำหรับข่าวสารอะไรที่เราจะมีมาให้อีกค่ะ เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะคะ ก็คือตัวโลโก้ค่ะที่เปลี่ยนไปโลโก้ Alphard เดิมที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นตัวโลโก้ Toyota ค่ะ เด่นหรามาเลยคืออยู่หน้ากระจังหน้าเลยค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือตัวกระจังหน้านั่นเองค่ะ จะมีลายคล้ายเดิมนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยร่องตรงกระจังหน้าเนี่ยจะตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็มีความกว้างมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือตัวไฟเลี้ยวของคันใหม่เนี่ยจะกลืนไปกับกระจังหน้าค่ะทำให้เป็นดีไซน์ที่ดูโดดเด่นแล้วก็โมเดิร์นมากๆค่ะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ อย่างที่รินบอกว่าพอร่องมันตื้นขึ้นเนี่ยมันก็จะดูพองมากขึ้นนิดนึงนะคะทำให้ดูเป็นดีไซน์ที่ดูใหม่มากค่ะ แล้วก็ตัวลายเส้นนะคะ จากตัวกระจังหน้าลงมาถึงไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะหายไปนะคะทำให้ไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ใหม่ค่ะ เป็นดีไซน์คล้ายๆ Diamond Shape แบบเอียงๆนะคะ ถัดมานะคะเราก็จะเห็นว่าล้อเนี่ยลายก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกัน และที่เราอยากจะเห็นก็คือโลโก้ Alphard ซึ่งก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าจะมาอยู่ที่ด้านข้างรถนั่นเองค่ะ อยู่ตรงประตูหน้านะคะทำให้เหมือนกับว่าอยู่ระหว่างประตูหน้าและประตูหลังค่ะ บานสไลด์ยังเป็นบานสไลด์ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเนี่ยก็คือจะมีดีไซน์ที่ใหม่เลยนะคะ เป็นดีไซน์ที่อิงมาจากกระจังหน้ารถนะคะทำให้ดูใหม่แล้วก็ดูสวยมากๆค่ะ อีกหนึ่งจุดที่รินชอบมากๆเลยก็คือตัวเส้นระหว่างด้านข้างนะคะ มาถึงใต้ไฟท้ายค่ะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็โมเดิร์นขึ้นสุดๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่าจะมีลายเส้นที่เพิ่มขึ้นมาในประตูด้านข้างนะคะ ตรงหนังเนี่ยจะเป็นลายใหม่นะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงเบาะแล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีลายเส้นที่เป็นสีออก copper หรือว่าออกทองทองนิดนึงนะคะ แต่งเพิ่มขึ้นมาให้ดูสดใสดู fresh ขึ้นมาว่ามันคือดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ ตัวคอนโซลหน้าก็จะคล้ายเดิมนะคะ แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยเหมือนจะดูเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เบาะคู่กลางเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ดูสวยมากๆ แต่จุดเด่นของด้านในเนี่ยจะอยู่ที่ซันรูฟค่ะ ซันรูฟของคันใหม่เนี่ยจะดูแบ่งเป็นสองด้านนะคะ แล้วเหมือนจะมีคอนโซลกลางข้างหน้าบนเพดานขึ้นมานะคะ ที่เป็นไฟด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูคันจริงกันอีกทีนึงว่าจะสวยแค่ไหนค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง Alphard รุ่นใหม่ถูกใจทุกคนหรือเปล่า ชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ และตอนนี้ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ Alphard รุ่นใหม่ หรือจะเป็น Vellfire รุ่นใหม่นี้นะคะ เอ เอ็ม จี ก็เปิดรับจองแล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการเป็นเจ้าของและครอบครอง Alphard รุ่นใหม่นี้นะคะ สามารถจองล็อตแรกที่ เอ เอ็ม จี ได้ค่ะ โทรเข้ามาเลยวันนี้นะคะ หรือว่าจะติดต่อผ่านเพจของเราก็ได้เพื่อให้ฝ่ายขายของเราดูแลท่านได้อย่างรวดเร็วทันใจค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจไว้ให้รินด้วยนะคะ